มา start recording อย่างแรกเราต้องเปิด PHP PHP
มันก็บอกว่าเยี่ยจากเย็น
กูจำได้แล้ว มึงอัดคลิปอยู่ได้อ๋อง แย่ว่ะรับไม่ได้
อะไรนะปลื้ม
รับไม่ได้ว่ะ
เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
สามเณร <chuckles>
สามเณร
If
ไอ้เหี้ย
อะไรปื้มเปิดกล้องเหรอเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ปื้มเปิดกล้อง
เป็นไรวะ
ไม่อยากเปิดปื้มจะขึ้นไหมวันนั้นนะ ฮะปื้ม
ขึ้นมันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันขึ้นดิ
เริ่มขึ้นแล้ว
อารมณ์มาเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
หมายถึงหมอยมือขึ้นยัง
เอออารมณ์ก็ขึ้น
อ๋อเห็ดไหม
<chuckles> โอ้โห
ปวดเหี้ย
ถามแล้วก็โง่มันขึ้นดิ
ปกติก็ถามกันเดี๋ยว
มันกวาดคลิปอยู่นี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 ่นะครับตัวดีนี่นะครับ มันชื่ออ๋องนะครับ มันชื่ออ๋อง มันจะพูดเยอะๆหน่อยครับ <laughs> ปื้มหลุดไปแล้ว มันหลุดไปกันหมดแล้ว
<laughs>
ใจเย็นสุดหล่อใจเย็น ชีวิตยังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งหลุดกัน
โอ้โอเคเรากลับมาแล้ว
อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเหี้ยแล้ววะ กูลืม
อืมยัง <chuckles> เอายัง
แล้วก็เปลี่ยนไอเวนตะไลนี่เป็นกรุณาเข้าสู่ระบบแล้วเซฟไป
เออ
<coughs> ต่อมาให้เรา นี่นะ ตั้งแต่ไหนวะ อีนาเบอร์
โอเคกลับมาแล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
เนเบอร์นาเบอร์วัวควยอะไรไม่รู้อ่ะก็
<chuckles>
นี่ขนาดกัญชาเสรีไม่เสรีแล้วนะ
เออก็เสรีว่านานแบบนี้เนี่ย
คุณชูวิทย์ไม่ใช่ชูวิทย์ดิไอ้อะไรวะลืมชื่อ
ชูเวฟ
ชูแวบเออวะ
อนุทิน
ชูแวบชูแวบชูวับวับแวบ
ลันลันลัน
อะไรของมันวะ
โอ้ย
จะพาเธอไปดำน้ำ
งานก็ทำไม่ได้มันเป็นไรวะ
จะพาเธอไปดำน้ำดูป่าดูภู
อืมเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปดูปลากันแล้วเขาดำน้ำไปดูเรือไททานิกกัน
dot php แล้วดูเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ไอ้เหี้ยนี่แซ่ทุกเรื่องไอ้สัตว์
<chuckles>
แซ่ทุกข่าวไม่ไปแจ้สวด้วยเลยสักที
ไม่ด่าเขาไม่ด่าแบบว่า
ช่างมัน
สวไอ้ฟ้าไหมไม่ใช่เหมือนกันด้วยก็คนสว่างที่ทำตามหน้าที่เลยโง่
สวะ สวะ
คนสว่างที่ประชาชนไม่ได้เลือกให้เสียเลือดไง
เรื่องเราว่า
สวะ
โอ้มันทำไมมันไม่ได้มันไม่ขึ้นอ่ะ
คือมันต้องการอะไรมันต้องการแบบว่าให้เสียงมันเป็น
เออ
เราใส่ข้างในไป section full name อ่ะ
โดนจับ
auto นี้เปลี่ยนเป็นขวา
กรณีเรา
ขวาภาษาอังกฤษอะไร
อะไรนะ
right
อืม
จับกรณีเรา
left อีเชี่ยไม่รู้ช่างมัน
เออ
ตูเยอะไหมจำไว้
มันจะเกี่ยวเรื่อง
เอาแค่เหลาะมาฝาก
มึงเอาเสียงออฟไอ
อื
ในนั้นก็ได้นะมึงก็เปลี่ยนออฟเป็นในนั้นอ่ะ
ฟอร์ดเรนเจอร์ฟอร์ด
<laughs> ชื่อ
อย่าไอเชอได้กิน พระมีวิตามิน
อะไรของมันวะไอ้เหี้ย อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
อย่าหลอนเลยอ๋องหุบปากไป
มึงอะหนักกว่ากูอีก
เอาแค่หล่อมาฝาก
เอออยากให้แต่กินเออ
อย่าไอเชอได้กิน
เออผักมีวิตามิน
มาเรามาทำต่อ
เอามือเป็นอันนั้นสร้างใหม่ใช่ไหมปลื้ม
แล้วก๊อปมาทั้งดุน แล้วก็วาง
มึงได้สร้างโปรเจกต์ใหม่ไหมล่ะปลื้ม
ให้เราเปิด if else
สร้าง
if else เขียนกันวะ
นี่อ่ะสร้างมาแล้ว ชื่อกัน
อันนี้เราทำ เราเอา
โอ้ย
อืม
if else section section เฮียวะ
ไอ้แมวมึง
อะไรไอ้อ๋องมึงล่าสุดกับเมียไม่ได้แล้วจะเอาเมียแล้ว
อืม
อืม
หนักกว่านี้พี่ก็ผ่านมาแล้ว
ไอ้เฮโรซี่เหรอไอ้ตัวอาไอ้ตัด
อ๋อไอ้จันบอกเปล่ามีวิตามินไอ้เหี้ยนี่
เมื่อกี้กูจะทำเฮียอะไรวะกูลืมว่ะ นี่ไป แล้วก็เอาสคริปต์ลงมาอีกอันหนึ่ง
90% ใช่90
ยังไม่ได้อีกโอ้
ยายเบอร์ซี่ครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
ไม่
โอ้ไม่ได้เออช่างมันไปกินข้าวแล้วไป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 แล้ว
save ไปคุย แล้วเรามา run กันนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เราท่อ รีบท่อไปไหน
โอ้ยมึงดูด่าพ่อมึงเอ้ย
เราออฟฟิศ อ้าวไอสัตว์จ้างย่อยทำไมมันมาอยู่หน้านี้อ่ะคุย
เดี๋ยววะ
อ๋อลืมเปลี่ยนไอ้เหี้ยนี่
เขาเรียกอะไรแล้วอ่ะไอ้ที่กินกับนมวัวตอนเช้าๆอ่ะ
ออก
ซีเรียลวันอะไรแล้วอ่ะไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาลน้ำช็อกโกแลตอ่ะ อะไรแล้วพี่ซีเรียลวัน
เสร็จแล้วต่อไป save แล้วไป run เสร็จหมดแล้วอ๋อคนดูเนส save อีกอ๋อ กู save ตั้งนานแล้วนี่หว่า ต่อไปเรามา run ดู เข้าสู่ระบบไป รหัสเชี่ยวะ อะไรเชี่ยนี่ เข้าสู่ระบบยินดีต้อนรับคุณมาสายส่วนมากโอเคเมื่อมันอยู่หน้านี้เราก็ logout ก็หน้าเข้าสู่ระบบ
คุณเลยนะ
logout แล้วก็มาอยู่หน้านี้ฮะ ชื่อ
คุณเลยนะคุณมาสาย
มาสายส่วนมากนามสกุลส่วนมาก
สายสวย
ชื่อมาสายและนามสกุลส่วนมาก เดี๋ยวลอง
หา นี่นะชื่ออย่างเงี้ย
ชื่อแบบนี้เขารับสมัครงานแน่นอน
สุดยอดเลย งานที่ไหนเขารับบ้างวะกูจะไปบ้าง ถ้าเยี่ยนเขารับกูก็น่าจะรับ
เอาเฮ้ย มึงไม่ไปวะอีดอกคุย ออฟฟิศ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 อยู่ไหนวะ
ออฟฟิศซินโดรม
นี่ไง เออช่างแม่ง ถือว่ามันจะมาให้บังคับให้เข้าสู่ระบบแค่นี้เสร็จสิ้น